สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะราคาประหยัดอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะก็เน้นตามสภาพกันค่ะ เพราะเป็นรถมือสองเนาะราคาเพียง 99,000 บาทค่ะ สีตามสภาพเลยนะคะทุกท่านมีรอยขีดข่วนอะไรเป็นเรื่องปกติรถยนต์มือสองนะคะ Isuzu D-Max SpaceCab 2.5 ค่ะ รถยนต์ปี 05 นะคะ หน้าหลังเดิมๆ น็อตไม่ขยับ รถไม่มีชนหนัก เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 2,500 ซีซี ดีเซลนะคะ เครื่องฟิตฟิต เครื่องยนต์แน่นๆ ท่อเดิม เสียงเงียบ ล้อเดิม ยางดี คัสซีไม่ผุ ช่วงล่างดี พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ เครื่องดีไม่ไอไม่พ่นค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ล้อแม็กขอบ 15 ราคาตัดเงินสดนะคะ 99,000 บาทค่ะ พิกัดนัดดูรถอยู่ที่ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น สนใจโทรคุยได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ ต้องเน้นโทรนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้น ถูกใจอย่างไรไปดูตัวจริงกันด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ